อี พี ต่อไปเป็น อี พี ที่เท่าไหร่
หกปะ
เอาไม่ใช่สี่หรอ สี่
หรอ
อี พี สี่ สวัสดีค่ะทุกคน ติดฟิลกลับมาแล้วนะคะ หายไปนานมาก มากจนรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้ทำแล้ว
ก็เลิกไปแล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปแคมปิ้งกันนะคะ เรากำลังจะไปแคมปิ้งที่สระบุรีค่ะ ชื่อว่า P and N Valley ค่ะ ลานนี้เป็นลานแบบ private ไม่สามารถ walk in ได้ แต่ว่าเราจองไว้แล้ว มันจะเข้าได้หลังจากบ่ายโมงไปแล้ว เราก็เลยจะแวะเที่ยวคาเฟ่ แวะกินกาแฟก่อนนะคะ เราใช้เวลาถ้าเกิดเปิดใน จี พี เอส เมื่อคืนอะเราจะไปถึงที่ลานตอนใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าไปที่คาเฟ่ในตัวเมืองสระบุรีเนี่ย จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เราก็จะแวะตามจุดต่างๆไปก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินกาแฟไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ไปแคมปิ้งกับเรานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเก้าโมงแล้ว อยู่บนทางด่วนแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เราพร้อมไปต่อแล้ว เมื่อไร
เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อไรจะถึงร้านกาแฟล่ะคะ
นี่ไงเมซอนเอาก่อนปะ
ทำไมวันนี้จะกินสามแก้วเลยนะ
เออนี่
ถึงคาเฟ่แล้วค่ะทุกคนสวยมากอยู่ในปั๊มเชล อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากไหม อยากกินมากอ่ะ อุ๊ยป้อนด้วยเหรอ สงสัยจะไม่ถึงลานกลางเต็นท์ ออกไปไม่ยอมกลับเข้ามาสักที กินหมดแล้วค่ะ อร่อยมาก กำลังจะไปไหนกันคะตอนนี้ ตอนเที่ยงครึ่งค่ะ แล้วรู้สึกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะถึงลานกลางเต็นท์ เราจะถึงตอนบ่ายโมงพอดี อืม น่าจะร้อนเกินไป
น่าจะร้อนมาก
ก็เลยเดี๋ยวจะแวะน้ำตกเพื่อกินข้าวกลางวันก่อน ค่าเข้าอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อย สตาร์ทที่สามสิบบาทค่ะ ถึงแล้ว สวยมาก นี่ เขามีอันนี้ด้วยนะลานกางเต็นท์เดี๋ยวไป ไปยังจะบ่ายสองแล้ว ใช่หรือไม่ เขียนว่าอะไร ถึงแล้วค่ะ เจอเลย นี่ ทางเข้าค่ะ ชื่อ ใช่
อ่านอะไรใช่ไหมนี่ฟิวให้บอลอ่าน
อ่าน อ่านแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าซ้ายหรือขวา แต่ว่าคิดว่าซ้าย
อ่านชิบหาย
นี่อันนี้ เจ้าหน้าที่เขากำลังพาเราไปดูจุดที่เราจองมานะคะ สวยมาก เอาของลงแล้วค่ะ สวยมาก
ไม่เดี๋ยวดรอปดรอปตรงนี้ก่อนแล้วค่อย
เขาให้เอาของให้เราจอดตรงนี้นะคะ จอดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอาของลง แต่ว่ายังไม่ต้องกาง แล้วก็ขับรถกลับไปตรงนู้น จอดรถข้างต้นสนเท่านั้น วิวกางเต็นท์ของเราในวันนี้ ขออนุญาตเป็นผู้ชม วันนี้มี item ใหม่ ดูน่ารักจัง
คืออันนี้ยังไม่ออกเลย
เขินเลยอะ item ใหม่ของจริง เดี๋ยวเรามา unpack ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น่ารักไหม เราไม่ได้ถามฟิว ฟิวเป็นคนซื้อฟิวก็ว่าน่ารักอยู่แล้ว ฝั่งคุณเขาเหอะของใหม่ เราปล่อยให้คุณเขาเหอะไป เราจะพาเดินชมลานดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีคนมาเราเดินไม่ได้อะ นี่ดู หลังจากกางเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเปิดเข็มทิศดู เหมือน เหมือนทางนี้จะเป็นทิศเหนือ อันนี้ทิศ ตะวันออก อันนี้ตะวันตก ตรงบริเวณที่มีคนกางอยู่จะเป็นลาน วี ไอ พี นะคะ ตรงนี้เรียกว่าเนินสิบ นี่จะเป็นล็อกหนึ่ง ที่เราจะกางจะเป็นล็อกสอง ถัดมาก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปถึงตรงนู้นเลย แล้วทุกคนก็จะได้กางบนเนินนี้ก็จะได้เห็นภูเขาตรงนี้เหมือนกันหมดนะคะ นี่ น้องหนอนของเรา น่ารักเชียววันนี้ ตรงจริงตรงนั้นดีมากเลยอะ ไม่ได้หยิบหนังสือมา นี่เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปทานข้าวกัน ไปเลยค่ะ <laughs> หนีบขอนมาด้วย ทุกคน มุมนี้มันเกินไปจริงๆ ทุกคนเรากางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเราหิวข้าวมาก เราก็เลยมากินครัวผู้ใหญ่น้อยตามคำแนะนำของร้านนะคะ ขับออกมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เราสั่งเป็นจานเดียวนะคะ น่ากินมาก
ช่ำ
ฮะ
ช่ำ
เป็นไง ทุกคนกางเต็นท์เหนื่อยๆต้องเติมพลังก่อนถึงจะไปทำกับข้าวได้นะคะ
กินข้าวเพื่อไปกินเพื่อไปทำกับข้าว
ใช่ ขอยาดมเหรอลูก หนูมาขอยาดมเหรอคะ น่ารักจังเลย กางเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะทำข้าวเย็นกินกัน อ่าไม่ทำหรอก เราจะ เราจะทำอะไร
นั่งเฉย
นั่งเฉยๆเหรอ เรายังไม่ได้ใส่ห้องนอนเลยนะคะ นี่จะเป็นมุมที่เรามองออกไป โอ้สวยไหม รถเข็น
เป็นไง
มันมีกรอบๆเลยนะ
ไหน เออ
ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อยเหมือนทำเองเลย
<laughs> ทำเอง เป็นไงพ่อเกี๊ยวครั้งแรก
ภูมิใจมากๆ ภูมิใจที่เลือกที่จะใส่น้ำไปก่อน ทุกคนก็จะมาบอกว่า เขาทำเองกันตั้งนานแล้ว
เออ
ไม่จริงหรอก คนเราไม่ได้เก่งมาแต่เกิด
อืม
แต่พ่อบอกสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ พ่อพ่อพ่อบอกอะไรนะ
คนเราอะไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก นี่กำลัง enjoy แล้วก็ลืมถ่ายให้ดูเลยว่าอันนี้คือ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนที่เราซื้อมาจากครัวผู้ใหญ่น้อยเนี่ยจำชื่อได้ด้วย หืม หืม อร่อย
เหรอ
อร่อย อร่อยจริง แต่มีกระดูกอ่ะ
อ้าวกระดูกอ่อน
ขอซดน้ำอีกสักหนึ่งที
สุดยอด
อืม
อื้อหือทำไรอะ
ไม่บอก
ทำไรอะ
ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอก
กินข้าว ไม่กินหวาน
ไม่ใช่พร ทุกคน ดูหมอกควันดิ รู้ป่าวว่าหนาวมาก ฉันจะมากินเค้กโชว์ทุกคน หนาวมากแล้วตอนนี้ รู้สึกสั่นๆ มากินเค้กอวดกันดีกว่านะ อะไรนะ ขออนุญาต ขออนุญาต ควบคุมการกิน โดยใช้สองมือ สุดยอด คูเฟ่ ซื้อมาจากคูเฟ่ หอมมาก อืม สดชื่นมากจริงๆ สมชื่อ อืม หอมอะ ถึงคิวฟิวแล้ว
อืม
เป็นไง
อร่อย อร่อยมาก เกินไปมุ้ย ขากลับแวะซื้อปะ
คิดอยู่บานอฟฟี่ด้วย อร่อยจริงๆ
โอ้ยอยากอยู่สระบุรีเลย
แล้วน้องมีแต่คาเฟ่สวยๆ
ไม่มันอร่อยมากอะ
จริงๆนะทุกคน ไม่ได้เวอร์ Good morning ค่ะทุกคน ตื่นแล้วตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้ว ตอนตีสี่ยี่สิบเอ็ดองศา แต่ว่าหลับต่อ <laughs> เผลอหลับต่อไป ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าค่ะ ก็ยังหนาวอยู่เลย ดูสิ นี่เขามาทำความสะอาดห้องน้ำแต่เช้าเลย ทั้งๆที่จริงๆมันก็สะอาดมากอยู่แล้ว ดูสิ แล้วตรงนี้ก็คือเย็นเย็นนั่งอ่านหนังสือสบายเลย นี่จุดล้างจานสะอาดมากถึงแหละ ชึบชึบ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ทางเดินไปห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องน้ำอีกที แต่ว่าเขาทำความสะอาดอยู่ยังไม่ได้เข้าไป พามาดูห้องน้ำ สะอาดมาก วันนี้ไง มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ เก็บของอยู่ค่ะ ฟิลเก็บ ยิ้มทำไมเหรอ ตอนนี้พลังงานกลับมาแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนกับคาเฟอีนมันน่าจะออกฤทธิ์แล้ว เมื่อเช้ามันจะซึมๆนิดหนึ่ง ค่ะมาแล้วค่ะ รถมารับค่ะ เชิญขึ้นเลยค่ะ นี่ ว้าว อันนี้สวย ฝากถ่ายด้วย ถ่ายหน่อย เก่งมากเลยค่ะ เก็บคนเดียวได้ด้วย
ชัยชนะของทริปนี้
ก็คือสามารถพับเต็นท์คนเดียวได้ แล้วแล้วแล้วเราแต่เราพับมาสวยมากเลยนะ กลมบองเลย นี่เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ อันนี้ห้องน้ำที่บอกแต่เราไม่เคยได้มาใช้ตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันไกลเราเกินไป ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ลองมากันดีกว่า นี่เราถ่ายแพนกลับไปให้ดู อ๋อ วิวเป็นวิวโซนน้ำนี่ไงตัวถ้าเราถ่ายมันก็กลายเป็นว่าเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็โซนน้ำไปสวยนะตรงเนี้ย ก็ร้อนเหมือนกันนะ ยกเว้นมีไอฟิวกับ เจ็บ ไม่รู้ไม่รู้ นี่แพนกล้อง Thank you บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย